ดิฉันนางภัสรา นทีทอง ผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียน ขอนำเสนอประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงานเขตบางขุนเทียน สำนักงานเขตบางขุนเทียน ได้จัดทำคำสั่งสำนักงานเขตบางขุนเทียนที่ 456/2566 แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณานวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของสำนักงานเขตบางขุนเทียน โดยคณะกรรมการพิจารณาได้คัดเลือกโครงการนวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ชื่อโครงการบางขุนเทียนโนทรัส นวัตกรรมที่พัฒนาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศติดตามดำเนินคดีกับผู้ลักลอบทิ้งขยะ ซึ่งจะสอดคล้องกับนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร 1. ด้านโครงสร้างดี เช่น กวดขันจับปรับ การทิ้งขยะอย่างจริงจัง ปลอดภัยดี ยกระดับกล้องวงจรปิด ป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก ด้านสิ่งแวดล้อมดีและสุขภาพดี ดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่ปล่อยมลพิษ ส่วนปัญหาและความท้าทายของการพัฒนา สำนักงานเขตบางขุนเทียน จะมีพื้นที่การปกครอง 120.687 ตารางกิโลเมตร จะมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของกรุงเทพมหานคร จะมีที่รกร้างว่างเปล่าที่ไม่ได้รับการใช้ประโยชน์อย่างเป็นจำนวนมาก จากการสำรวจและการร้องเรียนของประชาชน พบว่ามีผู้ลักลอบทิ้งขยะนอกภาชนะ ที่ส่วนราชการจัดไว้ในพื้นที่เขตบางขุนเทียนเป็นจำนวนมาก ทั้งในที่เอกชนและที่สาธารณะ ซึ่งในปัจจุบันมีจุดที่ลักลอบทิ้งขยะทั้งหมด 39 จุด โดยตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันพบว่ามีการฝ่าฝืนลักลอบทิ้งขยะในพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับอัตรากำลังของเจ้าหน้าที่มีไม่เพียงพอต่อภารกิจ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศเข้ามาช่วยในการดำเนินการ ได้แก่การสร้างระบบแอปพลิเคชัน LINE Line Official Account ขึ้นมาเพื่อรับแจ้งเบาะแสจากประชาชน และเป็นการติดตั้งกล้องวงจรปิดในระบบ AI เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานในการติดตามดำเนินคดีกับผู้ลักลอบทิ้งขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลและมีความยั่งยืน ในส่วนของวัตถุประสงค์ เพื่อให้มีการติดตามดำเนินคดีกับผู้ลักลอบทิ้งขยะเพิ่มขึ้น เพื่อให้มีการลักลอบทิ้งขยะนอกภาชนะลดน้อยลง เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐกับเอกชนและประชาชน ส่วนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ กรุงเทพมหานครจะมีความสะอาด และมีพื้นที่ที่สวยงามเพิ่มขึ้น ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ ลดการอัตราใช้กำลังของเจ้าหน้าที่
มาแล้วมาแล้วหยุด
และยังมีการบังคับใช้ข้อกฎหมายได้อย่างถูกต้องตามระเบียบ
หยุด ที่สาธารณะ ทิ้งขยะจะปรับ 2,000 บาท
ติดตามและประเมินผลการนำนวัตกรรมมาใช้ประโยชน์ และยังมีการติดตามอย่างต่อเนื่องและถาวร ส่วนงบประมาณดำเนินการโดยไม่ใช้งบประมาณของกรุงเทพมหานคร กลุ่มเป้าหมายจะมีได้แก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบในการนำนวัตกรรมก็คือผู้กระทำผิดในการลักลอบทิ้งขยะ